สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองระนอง ขอนำเสนอการขับเคลื่อนการดำเนินงานเกาะพยามโมเดล ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ เพื่อปรับเพิ่มผลิตภาพการผลิต เป็นการดำเนินงาน ซึ่งเน้นการรวมกลุ่มของเกษตรกรรายย่อยในพื้นที่ โดยวางระบบการผลิต และการบริหารจัดการในแนวทางเดียวกัน เพื่อประหยัดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางเพ็ญประภาจันคง เกษตรจังหวัดระนอง มอบหมายให้ นายณัฐวุฒิ นิยมคำ เกษตรอำเภอเมืองระนอง ร่วมกับเจ้าหน้าที่การยางแห่งประเทศไทย จังหวัดระนอง จัดอบรมโครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ เพื่อปรับเพิ่มผลิตภาพการผลิตยางพารา แปลงปี หกสิบแปด เกษตรกรจำนวน สามสิบหก ราย ณ หมู่ที่สอง บ้านเกาะช้าง ตำบลเกาะพยามโดยการจัดเวทีวิเคราะห์ศักยภาพ ห้า ด้านได้แก่ การเพิ่มผลผลิต การลดต้นทุนการผลิต การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต การบริหารจัดการกลุ่ม และการตลาด และกิจกรรมถ่ายทอดความรู้ให้เกษตรกร นอกจากนี้ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองระนอง ได้ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานด้านความมั่นคงทางอาหาร ได้แก่ การปลูกผักปลอดสารพิษ และการทำสวนแบบผสมผสาน พร้อมให้คำแนะนำด้านการจัดการโรคและแมลงศัตรูพืช ทั้งนี้ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองระนอง ได้มีการขับเคลื่อนในทุกบริบทของการพัฒนาในพื้นที่เกาะพยามและเกาะช้าง ในรูปแบบเกาะพยามโมเดล เพื่อความยั่งยืนของพี่น้องเกษตรกรต่อไป